สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมณภัทรนะครับ จากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่งแล้วก็ YouTube ณภัทรฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ จะมา นำเสนอรอกน่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้แกะกล่อง ตัวนี้ผมสั่งมาจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ พอดีได้ส่วนลด เห็น สีสวยดีนะครับ สีจะเป็นแนวไทเทเนียมนะครับ สีไทเทเนียมสีลุ้งนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ก็จะมาดูด้านในนะครับ นี่นะครับ ยี่ห้อ สุกายีลัง ถูกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้เกียร์โรเตอร์ ให้มาอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะครับ ลูกปืน สองบวกหนึ่ง อ่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ลูกปืนมีประมาณเท่าไหร่ แต่ดูเยอะ ดูเหมือนจะเวอร์เกิน ดูด้านในนะครับ คร่าวๆนะครับ เผื่อนาๆท่านใดที่สนใจรอกราคา สี่ร้อย ห้าร้อย นะครับ นี่นะครับด้านใน ก็จะมีมี ไม่มีไม่มีไดอะแกรมนะครับ มีเฉพาะตัวรอก สวยนะครับ มียี่ห้อ สุกายีลัง แล้วก็จะมี ปรับหน่วง ดูแบบคร่าวๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับนานาท่านท่านไหนที่สนใจนะครับ วิบวับเลยนะครับตัวนี้ เห็นมันสีสวยดีผมก็เลยลองสั่งมา ทดสอบดูนะครับ จาก ลาซาด้า นะครับ นี่นะครับ เป็นแนวสีลุ้งลุ้งสีไทเทเนียมอะไรผมเรียกเรียกไม่ค่อยถูกนะครับ ตรงนี้จะเขียนบอกว่า สิบสองบวกหนึ่ง อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าประมาณกี่ลูก แต่ว่าไม่น่าจะถึงนะครับ หรือหรืออาจจะถึงก็ได้ผมผมไม่ได้แกะดูนะครับ นี่นะครับ ลื่นนะครับ วิบวับวิบวับเลยนะครับ น้ำหนักก็ประมาณอ่า สองร้อยกรัม มีน้ำหนัก ถือว่ามาตรฐานนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ เปิดตรงไหนเนาะ นี่นะครับ ดันมาด้านหน้านะครับ Open นะครับ ของใหม่ก็จะฟิตนิดนึงนะครับ ปรับหน่วงก็จะเป็นหน่วงแม่เหล็กนะครับ ให้มาอยู่ที่แปดเมตรนะครับ ดูแบบคร่าวๆนะครับ นี่สปูล สวยนะครับ ลูกปืนมี โอเค ด้านในประมาณนี้ รีวิวให้ดูความสวยงามนะครับ เอส เอส สุกายิลังนะครับ เผื่อนาๆท่านไหนที่สนใจ นะครับ รอก รอกราคาประหยัด ตามงบประมาณนะครับ ใส่ ล็อกนะครับ โอ้มีหลายแก๊กนะครับ ตัวเลขให้มาอยู่ที่ห้านะครับ แต่ว่า มันจะมียิบย่อยอีกนะครับเนี่ย ถือว่าละเอียดนะครับ นี่นะครับดู คร่าวๆนะครับ สวยงามนะครับ วิบวับวิบวับเลยนะครับ เดี๋ยวดู โอ้ แน่นหนานะครับ แน่นนะครับ ไม่ก้องแก๊งเหมือนรอกจีนทั่วไปนะครับ นี่ ประมาณพวกรอกมียี่ห้อเลยนะครับ ปกตินี่ถ้ารอกอ่ะไม่ค่อยดีนี่ เฟืองนี้มันจะจากกันนะครับ มันจะโยกได้ อันนี้แน่นเลยนะครับ ถือว่า เบื้องต้นโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ดูนะครับ รอกราคา สี่ถึงห้าร้อย นะครับ ว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ วิบวับวิบวับเลยนะครับ โอ้ สวยงาม เบื้องต้น ผมว่าเกินราคานะครับ สำหรับนาๆท่านไหนที่ สนใจอยู่หรือกำลังมองหารอกอ่ะ สวยๆ สักตัวหนึ่งนะครับ ผมว่าราคาขนาดนี้ได้ได้ได้รูปลักษณ์ประมาณนี้ ผมว่านี่ คุ้มนะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ แล้ววัสดุ ดูคร่าวๆแล้วก็ไม่ก้องแก๊งนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการ เทสเลยนะครับว่าจะ เป็นยังไงรอก ราคาประมาณขนาดนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมณภัทรนะครับ จากวันนี้ผมจะมา test รอกนะครับ เป็นรอกจาก ลาซาด้านะครับ ตัวนี้ เห็นสีมันสวยดีเลยเอามาลองเล่นดูนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวจะลอง test ดูนะครับ ว่ารอกราคาขนาดนี้ จะทำระยะได้ดีไหมแล้วก็คุมคู่ดีไหมนะครับ เดี๋ยวจะลอง test กัดดีนะครับ อันนี้ผมจะใช้ กบยาง เจ็ดกรัมนะครับ ตอนนี้ลมมันพัดมาด้านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะทำระยะได้ดีไหมจะคุมคู่ดีไหมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ ลมแรงนิดนึงครับ ผมปรับไว้ที่เบอร์ห้าเลยนะครับ ลมแรงนะครับ ตีขวางลมด้วยครับ สายที่ใช้ก็สาย พี อี หนึ่งจุดห้า นะครับ สายใหม่นะครับ ได้ประมาณ ยี่สิบกว่าเมตรนะครับ มันขวางลมครับ ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเราจะขยับไปตรงนี้นิดนึงครับ ตรงนี้ไม่ไหว เดี๋ยวผมลองปรับอยู่ที่ เบอร์สี่ ประมาณสามสิบกว่าเมตรครับ ลมมันแรงครับเดี๋ยวผมเอาเหยื่อหนักๆดีกว่า นี่ครับ อันนี้กบทรายทำเองนะครับ ประมาณ แปดถึงสิบ กรัมครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ สายขึ้นใหม่ด้วยครับ สาย หนึ่งจุดห้า ก็ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ ประมาณสามสิบกว่าเมตรครับ เดี๋ยวเราปรับลงอีกนะครับเบอร์สามกว่าๆดู โอ้โห ประมาณสี่สิบกว่าเมตรนะครับ พอดีได้ลมส่งด้วยนะครับ สี่สิบกว่าเมตรครับ เมื่อกี้มีงับนะครับ ผมกู้ ใช้ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะลองตีปล่อยมือนะครับ สายเริ่มเข้าที่แล้วนะครับ พอดีเมื่อกี้ ที่ช่วงแรกๆนะ ใส่สายมาใหม่นะครับ ก็เลย สายยังไม่เรียงตัวดีเท่าไหร่นะครับ พอโดนความชื้นโดนอะไรก็ เริ่มโอเคแล้วครับ นี่นะครับ คุ้มฟู่โอเคเลยนะครับ ราคาขนาดนี้ เอามาทดสอบดูว่าใช้ดีไหมนะครับ ถ้าเผื่อนานาท่านไหนที่ สนใจอยู่นะครับ ใน ลาซาด้า ครับ อันนี้สั่ง สายเริ่มเข้าที่แล้วครับ เริ่มตีง่ายแล้ว ไม่เหมือนเมื่อกี้ โอ้โห สี่สิบกว่าเมตรนะครับ มาเกือบห้าสิบเมตรนะครับ มาเกือบหกสิบเมตรนะครับ อื้อหือ อ่ะลื่นเกินคาดนะครับ ตีไกลนะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ เป็นกบสายเล็กนะครับ ประมาณ หกเจ็ดกรัมนะครับ อันนี้น่าจะแปดถึงสิบกรัมนี่นะครับ ไซส์ไซส์ต่างกันนะ นี่นะครับ ทำเองหมดนะครับ เบ็ดตัวเล็กนะครับตัวนี้ ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ อันนี้ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ลองกระดี่ดูบ้างนะครับ นี่ครับแปดกรัม ประมาณสี่สิบเมตรครับ ห้าสิบเมตร กระดีสิบเอ็ดกรัมประมาณหกสิบกว่าเมตรครับ หกสิบเมตรได้ โอเคนะครับ ผลการ ทดสอบนะครับการ รอกจาก ลาซาด้า นะครับ ใช้ดีครับ เทสตีระยะได้ดีนะครับ อ่า เกินราคาครับ แต่ว่าเรื่องความคงทนระยะยาวอันนี้ ต้องลองดูไปนะครับ แนะนำสำหรับน้าๆที่สนใจ รอกรุ่นนี้อยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่ามีใครทำรีวิวหรือยังนะครับ ผมก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับคร่าวๆสวยนะครับ ไม่กองแกงนะครับแน่น โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นการประกอบการตัดสินใจของ สำหรับนานาที่ สนใจรอกรุ่นนี้อยู่นะครับ งบประมาณไม่เยอะนะครับ แต่ คุณภาพโอเคเลยนะครับ คุ้มคู่ดีนะครับ เพื่อเป็นทางเลือกในการตัดสินใจนะครับ สำหรับนานามือใหม่นะครับ หรือว่ามือเก่าก็โอเคนะครับ สีสวย หาคันดีๆเข้าคู่กับคันสวยเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ